คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมเวลาเราเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เนื้อหมูไทยถึงรู้สึกว่าแพงขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีก็รู้สึกว่าแพงกว่าหมูที่มาจากอีกซีกโลกหนึ่งอย่างอเมริกาเสียอีก นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันมีเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของเกมการแข่งขันระดับโลก ที่กำลังบีบให้เราต้องจ่ายแพงขึ้นทุกวัน ลองจินตนาการถึงการทำอาหารง่ายๆครับ ถ้าคุณจะทำเมนูหมูทอดกระเทียม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวัตถุดิบใช่ไหมครับ ในโลกของคนเลี้ยงหมู สิ่งที่เปรียบเสมือนหัวใจของวัตถุดิบเลยก็คืออาหารสัตว์ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมหาศาลถึงกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการเลี้ยงหมูทั้งตัว และนี่คือจุดที่ทำให้ประเทศทั้งสองมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างสิ้นเชิง สหรัฐอเมริกาเปรียบเสมือนซูเปอร์มาร์เก็ตวัตถุดิบอาหารสัตว์ของโลก พวกเขามีพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดถั่วเหลืองมหาศาล และที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือเทคโนโลยีการเกษตรที่ล้ำยุคสุดๆ ลองนึกภาพเครื่องจักรขนาดเท่าตึกสามชั้น วิ่งเกี่ยวข้าวโพด ถั่วเหลืองได้ทีละเป็นพันๆไร่ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ วัตถุดิบอาหารหมูของเขาเลยถูกแบบชนิดที่เราแทบจะจินตนาการไม่ออกเลย แต่กลับมาที่บ้านเราครับ สถานการณ์กลับแตกต่างออกไป เราต้องนำเข้าวัตถุดิบสำคัญอย่างถั่วเหลืองเกือบทั้งหมด เหมือนกับว่าคุณอยากทำอาหาร แต่ต้องไปซื้อเครื่องปรุงทุกอย่างจากอีกประเทศหนึ่ง แล้วต้องแบกรับทั้งค่าขนส่งข้ามทวีป ค่าเงินบาทที่ผันผวน และราคาตลาดโลกที่ไม่แน่นอน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ต้นทุนหมูไทยหน้าฟาร์มของเราสูงขึ้นตั้งแต่ยังเป็นลูกหมูตัวน้อยๆ นอกเหนือจากอาหารสัตว์แล้ว ขนาดและโครงสร้างของฟาร์มก็มีผลอย่างมหาศาลต่อต้นทุน ลองเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ เหมือนกับโรงงานผลิตสินค้าขนาดใหญ่ที่ผลิตได้วันละเป็นล้านชิ้น ย่อมมีต้นทุนต่อชิ้นถูกกว่าโรงงานขนาดเล็กๆที่ผลิตได้แต่ละวันไม่กี่ร้อยชิ้น ฟาร์มหมูในอเมริกาก็เช่นเดียวกัน พวกเขาดำเนินกิจการในรูปแบบโรงงานผลิตหมูระดับมหึมา เลี้ยงหมูทีละเป็นหมื่นเป็นแสนตัว ทำให้พวกเขาสามารถสั่งซื้อวัตถุดิบได้ในปริมาณมหาศาลในราคาที่พิเศษสุดๆ แถมยังลงทุนในระบบอัตโนมัติได้อย่างเต็มที่ ตั้งแต่ระบบให้อาหารอัจฉริยะ การควบคุมอุณหภูมิด้วยคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างสามารถทำงานได้เอง ลดการใช้แรงงานคน ประหยัดและแม่นยำกว่าเยอะ แต่ฟาร์มหมูไทยส่วนใหญ่ยังคงเป็นฟาร์มขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง ทำให้ขาดอำนาจต่อรองในการซื้อวัตถุดิบ และการลงทุนในเทคโนโลยีราคาแพงก็ไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับจำนวนหมูที่เลี้ยง สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาแรงงานคนเป็นหลัก ซึ่งแน่นอนว่ามีต้นทุนสูงกว่าระบบอัตโนมัติ และเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ไม่อาจมองข้ามได้ อเมริกาคือนักวิจัยผู้บุกเบิก พวกเขาลงทุนมหาศาลในการพัฒนาสายพันธุ์หมูแบบไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ได้หมูที่โตไวขึ้น กินอาหารน้อยลง และมีปริมาณเนื้อมากขึ้น ซึ่งช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงได้อย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงการเข้าถึงเวชภัณฑ์และวัคซีนป้องกันโรคที่ทันสมัย ทำให้หมูแข็งแรง อัตราการสูญเสียน้อยลง ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ในขณะที่ไทยเราเทคโนโลยีและสายพันธุ์ดีๆหลายอย่าง เรายังคงต้องพึ่งพาการนำเข้า ทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก และสิ่งที่เหมือนระเบิดเวลาที่สามารถทำให้ราคาหมูพุ่งพรวดได้ นั่นคือการบริหารจัดการโรคระบาด สหรัฐอเมริกามีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพที่เข้มงวดดุจกำแพงเหล็ก ทำให้พวกเขาสามารถควบคุมและป้องกันโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสูญเสียจากโรคระบาดจึงอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆ แต่สำหรับประเทศไทยบทเรียนจาก ASF หรืออหิวาแอฟริกาในสุกรยังคงเป็นฝันร้ายที่เพิ่งผ่านพ้นไป การระบาดครั้งนั้นทำให้หมูตายไปจำนวนมหาศาล ปริมาณหมูในตลาดสดลดลงฮวบฮาบ ผลลัพธ์ก็คือราคาหมูหน้าฟาร์มพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรง นี่คือสิ่งที่ยังคงส่งผลต่อเนื่องมาถึงราคาที่คุณต้องจ่ายในปัจจุบันนี้ นอกเหนือจากปัจจัยด้านการผลิตแล้ว โครงสร้างตลาดและการกระจุกตัวของอำนาจก็เป็นอีกด้านที่มองข้ามไม่ได้ ตลาดหมูในสหรัฐอเมริกามีความเปิดกว้างและมีการส่งออกมหาศาล พวกเขาไม่เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ แต่ยังเป็นผู้ส่งออกเนื้อหมูรายใหญ่ของโลก ทำให้สามารถระบายเนื้อหมูส่วนต่างๆ ที่คนอเมริกาไม่นิยมบริโภคออกสู่ตลาดโลกได้ในราคาที่แข่งขันได้ดี สิ่งนี้สร้างความยืดหยุ่นและลดความเสี่ยงด้านราคาให้พวกเขาได้อย่างมาก แต่ในประเทศไทยภาพกลับเป็นอีกแบบ เรามีการรวมศูนย์อำนาจตลาดโดยบริษัทขนาดใหญ่เพียงไม่กี่รายที่ควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำอย่างอาหารสัตว์และลูกหมู ไปจนถึงกลางน้ำอย่างฟาร์มขนาดใหญ่และฟาร์มสัญญา และปลายน้ำอย่างโรงฆ่า แปรรูปและจัดจำหน่าย อำนาจในการกำหนดราคาจึงอยู่ในมือของพวกเขา ทำให้เกษตรกรรายย่อยต้องตกอยู่ในสถานะผู้รับไม่ใช่ผู้กำหนด นี่คือกับดักที่ทำให้ราคาหมูไทยหน้าฟาร์มยังคงอยู่ในระดับสูง และเกษตรกรรายเล็กต้องดิ้นรนอย่างหนัก จากปัจจัยทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่กำลังถูกถกเถียงกันอย่างกว้างขวางคือ เราควรจะเปิดรับการนำเข้าเนื้อหมูจากสหรัฐหรือไม่ ประเด็นนี้เป็นผลจากการเจรจาทางการค้าในระดับประเทศ ซึ่งหมูอาจเป็นหนึ่งในสินค้าที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างกัน แน่นอนว่าหมูอเมริกามีต้นทุนหน้าฟาร์มที่ต่ำกว่าหมูไทยเกือบครึ่ง การนำเข้าอาจทำให้ราคาเนื้อหมูที่เราซื้อถูกลงได้ในระยะสั้น แต่เราต้องพิจารณาถึงผลกระทบในระยะยาวที่อาจตามมา การเปิดรับหมูราคาถูกอาจสร้างความท้าทายอย่างใหญ่หลวงให้กับเกษตรกรไทยโดยเฉพาะรายเล็ก ลองนึกภาพเกษตรกรหลายแสนชีวิตต้องเผชิญกับภาวะยากลำบาก และอาจกระทบไปทั้งห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่ผู้ปลูกข้าวโพด คนผลิตอาหารสัตว์ ไปจนถึงโรงฆ่าสัตว์และแรงงานที่เกี่ยวข้องนับล้านชีวิตในประเทศ นอกจากนี้ยังมีความกังวลเรื่องความเสี่ยงด้านสุขอนามัยและโรคระบาด สหรัฐอเมริกาบางรัฐยังอนุญาตให้ใช้สารเร่งเนื้อแดง บางชนิดที่ประเทศไทยและอีกหลายประเทศทั่วโลกสั่งห้ามใช้อย่างเด็ดขาด ถ้ามีการนำเข้าโดยไม่มีมาตรการตรวจสอบที่เข้มงวดเพียงพอ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ในระยะยาว และยังมีความเสี่ยงจากการนำเข้าเชื้อโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยพบในไทย ซึ่งอาจสร้างความเสียหายซ้ำเติมให้กับอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของเรา และที่สำคัญที่สุดคือเราอาจสูญเสียความมั่นคงทางอาหารของประเทศไป หากเราต้องพึ่งพาเนื้อหมูจากต่างประเทศเป็นหลัก ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดวิกฤตการค้าหรือภัยพิบัติในประเทศผู้ผลิต แล้วการนำเข้าสะดุดลง เราจะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้อย่างไร ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังที่ซับซ้อนของราคาหมูไทยที่มีราคาสูงกว่าหมูอเมริกา เมื่อเทียบกันที่หน้าฟาร์ม มันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาอาหารในจาน แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ และอนาคตของคนนับล้าน แล้วคุณล่ะครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ คุณคิดว่าเราควรจะเดินหน้าในทิศทางไหน เพื่อให้ทุกคนในประเทศ ทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนในอุตสาหกรรมหมูนี้ สามารถตอบกลับได้ในคอมเมนต์นะครับ